ครูครับถ้าเขาบอกว่าเนี่ยจะมาหาเราแต่ไม่มาหาสักทีมีวิธีการกระตุ้นคำพูดไหนให้เขาอยากมาหาเราเร็วขึ้นคะ ผู้ชายจะไม่จริงจัง หากไม่ได้ลงทุน ขอพึงระลึกไว้เสมอครับ จริงๆเรื่องนี้คือครูคมกำลังสอนในคอร์สสั่งจิตหนุ่มให้รุมรัก กฎของผู้ชายที่จะรักผู้หญิงได้ และทุ่มเทตลอดทั้งชีวิต มีผู้หญิงคนหนึ่งครับ คือเป็นผู้บริหารและค่อนข้างมีเงินมากคบกับผู้ชายคนหนึ่ง ทุกครั้งเนี่ยเขาเปย์ผู้ชายครับ ให้เงินให้ทอง โทรศัพท์นะครับ รถทุกอย่างเปย์ให้หมดเลยครับ หวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันให้ไปเนี่ยจะได้กลับมาซึ่งความรักครับ แต่ปรากฏว่าอยู่ๆผู้ชายก็เลือกที่จะมีมือที่สามซะดื้อๆเลย และไอ้เงินที่เราให้ไปเนี่ยผู้ชายก็เอาไปเปย์มือที่สาม เรื่องราวนี้มันบอกว่าอะไรครับ มันบอกว่าเมื่อไรก็ตามแต่ที่ผู้หญิงทุ่มเทให้เงินให้ทองสนับสนุน support ต่างๆพวกนี้มันทำให้ผู้ชายมองว่าคุณเป็นของตาย คุณไม่ได้ train ให้ผู้ชายรักคุณที่หัวจิตหัวใจของคุณ แต่คุณกำลัง train ให้ผู้ชายรักคุณที่กระเป๋าเงินของคุณครับ ฉะนั้นเนี่ยผู้ชายจะผูกพันกับคุณมากขึ้นก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าได้ลงทุนกับคุณ เติมอินเทอร์เน็ตให้หน่อยได้ไหมนะครับ อยากได้รองเท้า อยากได้กระเป๋า คือบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นอะไรก็ตามแต่ที่มันโหมูลค่าสูง แต่มันเป็นสิ่งละเล็กละน้อยต่างๆ ที่มันอาจจะมีคุณค่าต่อจิตใจของเรานะครับ ในขณะเดียวกัน ผู้ชายก็ได้แสดงออกว่าเขาได้ปกป้องคุณ เขาได้ดูแลคุณ สมองผู้ชายจะผูกพันมากกว่า ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับ รวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สาม ราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้ง สี่ คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ